เป็นหลักสูตรการจัดการเหตุการณ์และข้อมูลนะครับสำหรับการรักษาความมั่นคงปลอดภัยนะครับ ซึ่งหลักสูตรนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะครับ หลายๆคนคงจะนึกภาพระบบ SOC นะครับ Security Operation Center ก็คือระบบที่คนจะมาคอย เฝ้าดูว่าตอนนี้องค์กรของเขาเนี่ยนะครับ โดนโจมตีหรือยังนะครับ โดยการที่เขาจะให้อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ในระบบของเขาเนี่ยส่งข้อมูลมาตรงกลาง นะครับ พอส่งข้อมูลมาตรงกลางแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีจอนะครับเหมือนกับห้อง war room ครับ เวลาเกิดสงครามหลายๆคนคงเห็นภาพว่าจะมีห้องที่หลายๆคนเนี่ยไปนั่ง ทำงานกันนะครับ ดูว่ามีใครโจมตีจากที่ไหนไปยังที่ไหนนะครับ นี่คือห้อง SOC นะครับ ทางไซเบอร์ก็จะมีห้อง SOC เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าทางทางสงครามก็จะเรียกว่าห้อง war room นะครับทางไซเบอร์เรียกว่าห้อง SOC นะครับ ปัญหาที่เกิดก็คือว่าบุคลากรที่จะมาทำงานในห้อง SOC เนี่ยขาดแคลนเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือบุคลากรทางด้าน Cyber Security เนี่ย ขาดแคลนอย่างที่ท่านผอเรียนให้ทราบไปในช่วงต้นนะครับ อย่างที่สองห้อง SOC เนี่ยใช้บุคลากรเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็มี ต้องการบุคลากรหลายเลเวลนะครับ ก็คือมีเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามนะครับเลเวลที่ต้องการบุคลากรมากที่สุดก็คือเลเวลหนึ่งนะครับซึ่งหลักสูตรนี้ ต้องการที่จะสร้างคนเข้าไปทำงานในเลเวลหนึ่งนะครับ ซึ่ง บุคคลที่เข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้นะครับ สามารถที่จะไปทำงาน เฝ้าระวังเหตุการณ์นะครับในองค์กรต่างๆก็ได้นะครับ หรือว่าในปัจจุบันเนี่ยจะมีบริษัทที่ทำการเฝ้าระวังเหตุการณ์ ทางด้านความมั่นคงปลอดภัยเนี่ยให้กับ บริษัทอื่นๆ หรือองค์กรอื่นๆนะครับก็คือเป็น บริษัทที่สร้าง SOC ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปมอนิเตอร์ให้คนอื่น ซึ่งผู้ที่มาเรียนในหลักสูตรนี้ก็สามารถที่จะไปทำงานในบริษัทเหล่านั้นได้นะครับ ซึ่ง มีความต้องการบุคลากรเป็นจำนวนมากอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ระยะเวลาการฝึกอบรมเนี่ยนะครับจะใช้เวลา สามสิบ ชั่วโมงนะครับ มีทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัตินะครับ โดยการมุ่งเน้นให้ได้ปฏิบัติกับอุปกรณ์ที่ใช้งานจริงเป็นสากลนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ระดับ World Class เลยนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วอาจจะมีคำถามว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าใช้ อุปกรณ์ของยี่ห้อนี้เครื่องมือของยี่ห้อนี้เวลาไปทำงานจริงมันเป็นต่างยี่ห้อเนี่ยนะครับจะสามารถทำงานได้ไหมนะคำตอบก็คือว่าได้นะครับ อุปกรณ์หรือเครื่องมือยี่ห้อต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะการทำงานเนี่ยที่ไม่แตกต่างกันกันมากนักนะครับยกตัวอย่างเช่นรีโมทคอนโทรลทีวีเนี่ยจะเห็นว่าเรามีทีวีหลายยี่ห้อเลยนะครับ แต่รีโมททีวีเนี่ยนะครับลักษณะการใช้งานเปลี่ยนห้องเนี่ยนะครับเราไปจับรีโมทของอีกยี่ห้อหนึ่งเราก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะนั้น เราก็เลยต้องมีการยกนะครับระบบ SOC ของของรายใดรายหนึ่งขึ้นมานะเพื่อที่จะให้ทางผู้เรียนเนี่ยได้ฝึกปฏิบัติจริงนะครับ ซึ่งการเรียนอย่างที่ผมเรียนไปนะครับ ก็เกือบจะแบ่งครึ่งต่อครึ่งเลยก็คือ ส่วนทฤษฎีให้รู้ว่า เราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ หลังจากเรียนรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างก็ปฏิบัติปฏิบัติงานจริงครับความรู้พื้นฐานต้องมีความรู้ มากไหมนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการผลิตบุคลากรไปที่เลเวลหนึ่ง นะครับไม่ใช่เลเวลสองหรือเลเวลสามนะครับซึ่ง คนที่ทำงานในเลเวลหนึ่งเนี่ยก็อาจจะพูดตรงๆก็คืออาจจะยังไม่ใช่เซียนยังไม่ใช่แบบเจ้ายุทธจักรมากนะครับก็คือเพื่อไปเฝ้าระวังว่ามันมีเหตุการณ์ เกิดขึ้นแล้วนะครับตอนนี้มีคนโจมตีเข้ามาในระบบของขององค์กรเราแล้วนะครับเพื่อที่จะแจ้งให้บุคลากรในเลเวลสองเลเวลสามเนี่ยทราบอีกทีไปดำเนินการแก้ไขนะครับเพราะนั้น มันไม่ต้องมีความรู้แบบเซียนอย่างที่ที่ที่ผมบอกไปนะครับงั้นคนที่จะเข้ามาเบื้องต้นเนี่ยนะครับอย่างแรกก็เพื่อที่จะให้เรียนเข้าใจเนี่ยอยากให้มีความรู้ในเรื่องของ ไอ ที นะครับแล้วก็ Security เบื้องต้นเนี่ยมาบ้างนะครับประเภทของการโจมตีประเภทต่างๆภัยคุกคามมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ basic ในเรื่องของ Networking นะครับโครงสร้างระบบ Network ในองค์กรเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเพื่อจะได้รู้ว่า ช่องทางเวลาเขาโจมตีมาเวลาเราเฝ้าระวังอยู่เรามอนิเตอร์อยู่เนี่ยนะครับ เราจะได้รู้ว่าอ๋อตอนนี้มันเข้ามาที่ประตูไหนของบ้านเรานะครับอย่างนี้เป็นต้นนั่นคือในส่วนของความรู้พื้นฐานนะครับ เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้นะครับใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเลยครับใช้โน้ตบุ๊กธรรมดาเพราะว่า lab ของเราเนี่ยจะ provide เป็นออนไลน์ให้นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้โน้ตบุ๊กที่มาใช้ก็ก็อย่าให้ช้าจนเกินไปนะครับมีแรมพอสมควรนะครับ แปดจิกหรือว่าสิบหกจิกก็จะดีมากนะครับหรือว่าไม่มีจริงๆสี่จิกก็ยังพอไหวนะครับแต่คงไม่มีเครื่องที่เป็นเป็นสี่จิกแล้วนะครับแล้วก็ส่วน ซี พี ยู ก็เป็น standard เล่นเกมตามบ้านเนี่ยครับถ้าเล่นเกมได้ก็คงเอามาใช้ในการเรียนได้นะครับแล้วก็มี port นะครับที่ใช้ในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับจริงๆก็อยากที่จะเป็นไปได้ก็อยากที่จะให้มี port ที่ต่อทั้ง LAN แล้วก็ wireless ได้นะครับเพราะว่าการจัดในสถานที่ต่างๆเนี่ยนะครับเราก็ ไม่ทราบว่าสถานที่ที่จัดฝึกอบรมเนี่ยจะเป็นสถานที่ที่ provide การเชื่อมต่อไปอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นพอร์ต LAN หรือว่าเป็นพอร์ตพอร์ต Wi-Fi นะครับแต่ว่าในในกรณีที่จัดเป็นคลาสแล้วก็จะมีการแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับมีเบราว์เซอร์เพื่อเปิดเพื่อจะใช้อินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งทุกๆเครื่องก็คงมีเบราว์เซอร์อยู่แล้วนะครับในการที่จะเล่นอินเทอร์เน็ตที่บ้านนะครับก็ใช้เบราว์เซอร์เดียวกันนี่แหละในการที่จะมาใช้ในการทดลอง lab นะครับก็แล้วก็ เดี๋ยวตอนเรียนถ้าเกิดว่าคือการเรียนเนี่ยจัดได้หลายอยากหลากหลายรูปแบบก็คือมาที่ site จริงๆก็อยากที่จะให้มาที่ site นะครับเผื่อมีคำถามอะไรนะครับผู้สอนจะได้เข้าไปชี้นำหรือว่าช่วยแก้ไขให้ ที่ site ได้นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่า lab อยู่บนอยู่บนคลาวด์นะครับเป็น remote lab งั้นการเรียนการสอนจะเป็นลักษณะของรีโมทก็ได้หรือเป็นไฮบริดก็ได้นะครับมีความ flexible นะครับในช่วงแรกๆถ้าเกิดว่าทางหน่วยงาน นะครับที่อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยนะครับยังไม่สะดวกที่จะ จัดเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อาจจะเป็นรีโมทก่อนแล้วก็ให้ผู้เชี่ยวชาญจากจากกรุงเทพเนี่ยเข้าไปช่วยในการสอนได้นะครับหัวข้อวิชานะครับในส่วนของหัวข้อวิชาจะมีอะไรบ้างก็คือเริ่มตั้งแต่ basic จนสามารถที่จะทำงานได้เลยครับมาเรียนสามสิบชั่วโมงในในหลักสูตรนี้นะครับสามารถที่จะไปทำงานในระดับ SOC ที หนึ่งนะครับหรือว่าเลเวลหนึ่งได้เลยนะครับโดยเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของการความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับซึ่งอุปกรณ์เนี้ยที่เราใช้มอนิเตอร์เหตุการณ์ภัยคุกคามที่เกิดขึ้นในองค์กรเนี่ยนะครับจะเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่รับเราเรียกว่า log นะครับ log จากอุปกรณ์ที่ดูแลความปลอดภัยในองค์กรนะครับ log log ในที่นี้คืออะไร log ในที่นี้ก็คือ เป็นข้อมูลที่บอกว่าตอนนี้มันมีไวรัสผ่านเข้ามาใน ใน องค์กรแล้วนะมันมีการไปใช้งานเว็บไซต์ที่ไม่ปลอดภัยแล้วนะนะครับข้อมูลเหล่านี้จะส่ง มาที่ส่วนกลางนะครับแล้วก็บุคลากรที่จบจากหลักสูตรนี้ก็ต้องไปนั่งมอนิเตอร์ว่าอ๋อตอนนี้มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเริ่มมีผลกระทบต่อองค์กรแล้วนะครับซึ่งไอ้เครื่องมือเหล่านี้มันจะช่วยบอกได้ว่ามีเหตุการณ์ภัยคุกคามเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มมีผลกระทบมีผลกระทบกับเครื่องไหนคนเฝ้าระวังก็มีหน้าที่คอยติดตามนะครับอยู่ตลอดเวลาผ่าน report ของของระบบนะครับพอรับทราบว่ามีเหตุการณ์เสร็จแล้วก็อย่างที่เรียนก็คือแจ้งให้ ระดับต่อไปเข้ามาแก้ไขปัญหานะครับอย่างแรกเข้าใจความรู้เบื้องต้นของระบบก่อนนะครับหลังจากนั้นก็คือ รู้ถึงการจัดเก็บข้อมูลนะครับสามารถที่จะทำการ กำหนดค่าให้ระบบนะครับที่ใช้ในการ จัดการเหตุการณ์นะครับและเฝ้าระวังเหตุการณ์เนี่ยนะครับ ทำการเก็บข้อมูลที่ที่จำเป็นในการวิเคราะห์ได้ นะครับเก็บข้อมูลอย่างเช่นหมายเลขเครื่อง ต่างๆในองค์กรไปคุยกับ หมายเลขเครื่องที่อยู่ภายนอกนะครับเว็บไซต์ต่างๆที่ user ในองค์กรไปมีเว็บไซต์อะไรบ้างนะครับการจัดเก็บข้อมูลก็มี วิธีที่จะทำการจัดเก็บนะครับเราต้องสามารถที่จะกำหนดได้ว่าจะจัดเก็บ ข้อมูลแบบใดบ้างนะครับหลังจากกำหนดวิธีในการจัดเก็บข้อมูลและเริ่มรับข้อมูลมาจัดเก็บแล้วนะครับ กระบวนการต่อไปก็คือต้องหาข้อมูลที่สำคัญ นะว่าตอนนี้ สมมุติว่ามีภัยคุกคามเกิดขึ้นในองค์กรนะครับเราต้องไป หาว่าภัยคุกคามนี้มันเกิดขึ้นบนเครื่องไหนบ้าง นะครับหรือว่ามีเว็บไซต์ที่ไม่เปิดไม่ปลอดภัยนะครับได้รับการแจ้งเตือนมาจากหน่วยหน่วยงานอื่นอย่างเช่นสกมชว่ามีเว็บไซต์ที่ไม่ปลอดภัยชื่อเว็บไซต์ A นะครับก็ต้องไปสืบค้นว่า มีเว็บไซต์มีใครไปใช้เว็บไซต์ A บ้างนะครับ user A user กขคงมีใครไปใช้เว็บไซต์ A บ้างอย่างนี้เป็นต้นต้องมีการเข้าไปสืบค้นข้อมูลขึ้นมานะเพื่อจะหาว่า มีความสัมพันธ์กับเว็บไซต์นี้มีเครื่องไหนมีความสัมพันธ์กับเว็บไซต์เว็บไซต์นี้บ้างนะครับหลังจากเข้าใจในการสืบค้นแล้วคราวนี้ก็จะ advance มากขึ้นแล้วก็คือสามารถที่จะสร้าง rule หรือกฎ นะครับในการที่จะเข้าไปทำการตรวจจับเหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญ นะเหตุการณ์ที่ส่งมาปุ๊บเนี่ยนะครับมันเป็นข้อมูลเต็มไปหมดเลยนะครับเราอยากที่จะได้เฉพาะข้อมูลที่สำคัญเพราะเราไม่สามารถที่จะไปมอนิเตอร์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในองค์กรจากเครื่องที่มีเป็นร้อยเป็นพันได้นะครับมันต้องมีการกำหนด rule ขึ้นมานะครับเพื่อจะเอาไปทำการ match กับข้อมูลที่อยู่ในฐานข้อมูลว่าเอ๊ะตอนนี้มีภัยคุกคามประเภทนี้นะครับเกิดขึ้นในองค์กรไหมมันก็จะมีการสร้างเงื่อนไขนะเป็น rule ขึ้นมาซึ่งข้อมูลที่ match กับเงื่อนไขเหล่านี้มันก็แสดงขึ้นมาที่หน้าจอให้เราเห็นว่าอ๋อตอนนี้ มี ransomware ชื่อนี้ผ่านเข้ามาในองค์กรแล้วนะครับซึ่งเป็นตัวที่ฮิตเพิ่งเกิดขึ้นในในวันนี้เองนะครับที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเราก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าอ๋อนะครับตรงนี้มันผ่านเข้ามาในองค์กรเราเหมือนกันหลังจากที่เราสร้างกฎขึ้นมาเพื่อจะไปทำการ matching ข้อมูลในฐานข้อมูลนะครับแล้วก็เรื่องต่อไปก็คือการสร้าง report ครับขึ้นมาโชว์เป็น dashboard นะครับเป็นเหมือนกับเป็นหน้าจอหลักให้คนคอยเฝ้านะครับบางทีการสร้างกฎขึ้นมาหรือการเข้าไปสืบค้นเนี่ยเรานึกไม่ออกนะครับว่าเราจะสืบค้นยังไงดีหรือว่าเรายังไม่มีประสบการณ์เพียงพอเนี่ยอาจจะให้ผู้มีประสบการณ์ที่ มีประสบการณ์มากกว่าเนี่ยสร้างกฎไว้ให้นะครับแล้วก็เอากฎนี้ไปสร้างมาเป็น report โชว์ขึ้นมาไว้รอเลยนะครับเจ้าหน้าที่ก็มีหน้าที่ไปนั่งดู report หรือดู dashboard ตรงนั้นว่ามีอะไรเกิดขึ้นนะครับพอมีอะไรเกิดขึ้นที่มีความรุนแรงสูงๆมีการโจมตีหนักๆมาที่องค์กรเราก็แจ้งไปที่เลเวลต่อไป นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะมีการทำการวัดผลแล้วก็ประเมินผลนะครับเพื่อจะทำการ แจกใบประกาศนียบัตรให้กับผู้ที่เข้า ร่วมอบรมในหลักสูตรนะครับเมื่อผ่านเกณฑ์ในการฝึกอบรมนะครับทั้ง ทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัตินะครับอันนี้เป็นหลักสูตรที่หนึ่งครับ